สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง เพราะเหตุใด ให้อาหารก็เพียงอิ่มในวันนั้น ให้เครื่องนุ่งห่มพอใช้ได้ในช่วงเวลาหนึ่ง ให้ที่พักก็พอแก่การงีบในคืนหนึ่ง ให้ยารักษาโรคก็พอแก่การมีชีวิตที่ปราศจากโรคในช่วงเวลาหนึ่ง แต่การให้ธรรมะคือความเข้าใจการดำรงชีวิต แนะนำคนอื่นในเรื่องที่ถูกต้อง เช่นเรื่องทาน ศีล ภาวนา เมื่อบุคคลคนนั้นทำตาม เขาย่อมอยู่สุขสบายไม่ใช่แค่ชาตินี้ มันหมายถึงหลายภพหลายชาติจนถึงพระนิพพาน การให้ธรรมะจึงชื่อว่าชนะการให้ทั้งปวง บุญกุศลที่เกิดจากการให้ธรรมะจึงมากมาย เริ่มจากผู้แนะนำก่อน แล้วผู้ถูกแนะนำก็ทำตาม ให้ทานรักษาศีล ภาวนา ผู้แนะนำคือเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้นั้นทำบุญ บุญจึงเกิดมากมาย ต่อกันเป็นลูกโซ่ มองในมุมตรงกันข้าม การให้อธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวงเช่นกัน ผู้ที่เป็นต้นเหตุให้คนอื่น ที่ยังไม่เคยให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา หรือทำบุญใดๆ ให้เป็นคนไม่เคยทำบุญใดๆ และเป็นต้นเหตุให้คนที่เคยมีศรัทธาทำบุญรักษาศีลเจริญภาวนา กลับเป็นคนท้อแท้ หยุดการสร้างบุญ ก็พึงสำเนียกในเรื่องนี้ไว้ว่า ประสบบาปมิใช่น้อยเช่นเดียวกัน ที่กล่าวมานี้อยากจะเชื่อมโยงกับคำที่ว่า ผมบวชดีกว่า อยู่อยู่ไปก็ได้เป็นร้อยล้าน สุขสบาย อาหารการเป็นอยู่ดี เป็นอาชีพที่รวยง่าย มุมมองของคนภายนอกที่มองพระ ไม่ใส่บาตรพระแล้ว หาดีไม่ได้สักคน ให้หมายังดีกว่า คำพูดประชดประมาณนี้ ออกมาจากเจตนาไม่ดี ผู้พูดเศร้าหมองแล้ว ผู้ฟังผู้อ่านที่เก็บไปแล้ว ไปทำตามก็เศร้าหมองไปด้วย นั่นคือกำลังให้อธรรมกับคนทั้งหลาย จึงควรสังวรระวังไว้ กระจกสะท้อนเงา กรรมสะท้อนกลับมาซึ่งผล ยิ้มให้กระจก กระจกยิ้มตอบ บึ้งให้กระจก กระจกบึ้งตอบ เปลวไฟที่ไส้เทียนถูกจุดต่อกัน ไฟเดิมไม่มอด เกิดไฟใหม่ขึ้น สว่างกระจ่างกว่าเดิม เมื่อเปลวเทียนถูกจุดต่อเป็นแสน เป็นพันเป็นล้าน การให้ธรรมหรืออธรรมก็ดุจเดียวกัน จะส่องสว่างเพราะธรรมหรืออธรรมจงเลือกเอา กรรมคือการกระทำนั่นแหละ คือสิ่งลิขิตชีวิตตน มิใช่พรหมลิขิต เวลาจะปาขี้ใส่คนอื่น คนแรกที่เปื้อนคือมือของคุณ ด่าคนอื่น คนแรกที่โกรธคือคุณ และเมื่อปาแล้วเขาหลบได้ ก็มีแต่ตัวคุณที่เปื้อน คือเมื่อด่าแล้วเขาไม่ด่าตอบ บาปนั้นก็อยู่กับคุณ